ในขณะที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยหรือท่านผู้ชมทางบ้านหรือทั่วประเทศไทยกำลังกังวลกับสายพันธุ์โอไมครอนแต่ท่านรู้ไหมว่าตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเจ้าหน้าที่บางส่วนหรือส่วนมากก็ทำหน้าที่อย่างขมักเขม้นเลยนะในการตรวจจับชาวต่างด้าวเนี่ยแรงงานต่างด้าวเนี่ยที่หลบหนีเข้ามาโดยผิดกฎหมายเนี่ยนะเพื่อหวังเข้ามาทำงานในประเทศไทยจังหวัดที่ผมรู้สึกว่าจับได้เยอะมากก็คือจังหวัดกาญจนบุรีที่เห็นตามข่าวนะฮะนะล่าสุดวันก่อนๆก็จับได้200กว่าคนณวันนี้ท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะจังหวัดระนองทหารกองกำลังเทพสตรีเขาจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่อัดแน่นมาย้ำนะท่านผู้ชมนะดูตามภาพอัดแน่นมาในรถคันเดียวเนี่ย21 คนไม่ใช่รถ10 ล้อไม่ใช่รถกระบะตู้ทึบแต่มันคือรถ SUV มองคร่าวๆเนี่ยไม่แน่ใจว่ารถอะไรไม่ Fortuner ก็อาจจะเป็น Pajero หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันเป็น SUV อ่ะแต่ที่สำคัญมันอัดมายังไงเนี่ย21 คนนั่งกันยังไงอยู่กันยังไงคนขับโดนจับได้ก็รับสารภาพเลยอ้างว่าเพิ่งขนมาเนี่ยเป็นเที่ยวที่2จาก3เที่ยวในคืนเดียว ท่านผู้ชมนะจิตสำนึกอยู่ไหนก็ไม่รู้พอจับได้เสร็จเนี่ยท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาขยายผลเพิ่มอีก2จุดตามรวบได้อีก63รายพบเร่งขนแรงงานเนี่ยก่อนที่จะหมดเส้นตายก็คือหมดเขตขึ้นทะเบียนภายในวันพรุ่งนี้ที่กระทรวงแรงงานเขาปิดรับลงทะเบียนเก็บตกแรงงาน3สัญชาติด้วยกันนะที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะท่านผู้ชมนะก็คือจะเร่งขนมาให้ทันวันนี้แหละพูดง่ายๆแต่ถามจริงๆเถอะเอาเข้ามาแบบถูกไม่ได้หรอหรือรอก่อนได้ไหมคือแบบนี้เข้าใจนะว่ามันคืองานของคุณการหาเงินหาทองแต่คุณรู้ไหมถ้าเขามีเชื้อเข้ามาเนี่ยแล้วไม่ได้ผ่านการตรวจเนี่ย มันลำบากคนไทยแค่ไหนก็ฝากรัฐบาลด้วยละกันไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะถ้าจะกำจัดให้หมดเนี่ยต้องเอาที่หัวคิวนะอันนี้คือมันจับปลายทางจับคนขนคนขับเนี่ยแต่ก็ดีที่จับได้ดีชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่จับได้แต่อยากให้เพิ่มกฎหมายณขณะนี้เนี่ยเป็นกฎหมายพิเศษหรืออะไรก็ว่ากันไปเรื่องของการที่จะพาแรงงานหลบหนีเข้ามาเนี่ยไอ้คนที่เป็นหัวคิวเนี่ยนะเอาให้มันหนักๆหน่อยสามัญสำนึกไม่มี คุณรับเงินแต่พอเวลารับเชื้อโรคเนี่ยคนไทยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาตกเป็นแพะรับบาปแทนคุณผมอยากให้นึกนะว่าคุณนะช่วยมีสามัญสำนึกหน่อยคือถ้ามันไม่ผ่านการตรวจคัดกรองเนี่ยมันลำบากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคุณรู้ไหมเขามีเชื้อมาไม่รู้เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาติดสุดท้ายเนี่ยเอามาแพร่เชื้อคนในประเทศไทยก็ต้องปิดกิจการกันอีกก็ต้องอะไรเป็นคลัสเตอร์ระบาดกันไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เห็นใจนะคุณไปรับค่าหัวเขาหมื่น 20,000 30,000คุณสบายแต่คนที่รับผลกรรมคือคนที่เขาลำบากทำงานเนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาลำบากก็ขอประนามแล้วกันนะประนามในที่นี้เลยว่าคุณทำพฤติกรรมได้ย่ำแย่มากสำหรับคนที่คิดหัวคิวเขาอยู่เมียนมาเนี่ยเขาก็ต้องหาสตุ้งสตังมาจ่ายค่าหัวให้คุณเพื่อที่จะได้เข้ามาก็ต้องมาผจญภัยในเมืองกรุงนะหรือในเมืองเศรษฐกิจอีกหลายๆเมืองที่มันจะต้องโอ้โหเจอกับเสือสิงกระทิงแรดหนีเสือป่าจระเข้อีกหลายอย่าง นะเพราะฉะนั้นอยากให้เห็นค่าของความเป็นมนุษย์บ้างก็ไหนๆจะทำเนี่ยก็ทำให้มันถูกต้องไปเลยก็คิดค่าหัวเขาแต่คุณนำพาเขาเข้ามาแบบถูกให้เขาผ่านการตรวจให้เขาถูกต้องตามกฎหมายก็ถือว่าคุณได้เงินด้วยแล้วก็ช่วยสังเคราะห์คนลำบากด้วยมันจะดีที่สุดฝากด้วยแล้วกันสำหรับคนที่กำลังทำอยู่ให้มีจิตสำนึกนิดนึงในการที่จะเอาใครเข้ามาประเทศเราเนี่ยนะตรวจนิดนึงไม่ได้ท้วงติงเรื่องอะไรหรอกตรวจก่อนจะเข้ามาแล้วกันขอบคุณครับ